ปลาในครับ ปลาในน้อย นี่ครับเนาะ สวัสดีครับผม กะพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้มาเลาะยิงปลาครับผม ครับ กำลังย่างเข้าหมายนะครับนะ นี่ครับอุปกรณ์ครับ หนังกะติกยิงปลานะครับ บ่ฮู้มีโตให้ยิงบ่ครับ บ่ฮู้คือกัน บ่ทันเคยครับ กำลังย่างเบิ่งครับ เห็นอยู่ครับเนาะ ต้องเลาะค่ำๆ เบิ่มไปว่ะนะ ต้องย่างค่ำๆ โอ้ ตรงนี้ก็น้ำว่ะ พู้น เข้ามาทางพู้น นะครับ ไปหมายอื่นนะครับผม มื้อนี้น้ำมันตื้นมองบ่เห็น ลงมาจั่งใดวะสัว มันลุยป่ามาเลยเมื่อกี้ นี่ละ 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 ทางนี้ละ ไปครับผม หาหมายใหม่ครับ ถ่าค่ำๆ จักหน่อยครับผม เอาผม ก็ยิงได้แต้มอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ ย่างห่างกันเนาะ เบิ่งครับ หนังกะติกครับ หนังกะติกนี่ เห็นอยู่ครับเนาะ ปลาในครับ ปลาในน้อย นี่ครับเนาะ มาสองคนครับ หนังกะติกนี่ หาเลาะยิงครับผม นี่เนาะ บ่ใหญ่ปานใดครับ อันนี้ตัวน้อย ยิงซุ่มครับ บ่เห็นตัวหรอก
นี่ โอ้ เออ
ครับ มืดแล้วครับ มืดแล้วเนาะ
ยิงซุ่มเอา มันเป็นป่าหญ้า หญ้าดินก็ยิงซุ่มเอา เศร้า
อันนั้น นั่น นั่น นั่น
เอาแม่ใส่แม่ เออ นั่น นั่น หนามอีสั้น หนาม เพราะหนาม
เอาแล้วเนาะครับเนาะ กะกลับมาฮอดห้องแล้วครับ กะได้สองแต้มเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ อีกตัวหนึ่งเนาะ พลาดหลายครับ ยิงพลาดหลาย มันมองบ่ค่อยเห็นเนาะ ไฟมันบ่ค่อยดีนะครับเนาะ เดี๋ยวผมถ่าสั่งไฟใหม่ก่อนครับ เอาแล้วเนาะครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ กะพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ